บทที่98อมิตรพุทธอะไรคืออมิตรพุทธครับผมเคยได้ยินคำนี้เสมอตอนดูหนังจีนกาลังภายในหลวงจีนมักพูดกันในทุกๆอรยบทที่เขาจะทำอะไรผมถามคำนี้มาจากภาษาบาลีที่เธอใช้กันคืออมิตราพ,าพุทธหรือพูดสั้นๆว่าอมิตรพะนั่นสิครับ ผมได้ยินบ่อยมากผมย้ำไม่แปลกที่เธอจะเคยได้ยินมันบ่อยเพราะพระสังกาจจายได้ตั้งคำกำหนดให้ทุกคนที่เป็นสิทธิพูดคำนี้จนติดปากเพื่อสืบทอดคำนี้ให้ยาวนานที่สุดจนมันมาถึงหูของเธอในปัจจุบันเขาตอบแสดงว่ามันต้องมีความหมายพิเศษใช่ไหมครับผมถามแน่นอนที่สุดพิเศษมากด้วยละ่ะ หากเธอพิจารณาความหมายจากรักท์ในภาษาบาลีมิตะแปลว่าสิ่งที่นับได้หากเติมอะไปข้างหน้าจะอ่านว่าอมิตะซึ่งแปลว่านับไม่ได้หรือไม่มีประมาณตัวถัดมาคือพระมาจากคำว่าอาภาซึ่งถูกถอนรูปลดเสียง หากนำมาสมาบกับคำอื่นคำว่าอาภาแปลว่าแสงสว่างหรือความรุ่งโร์รุ่งเรืองงดงามอุดมสมบูรณ์โดยที่ชาวจีนเข้าใจว่านี้คือความหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ภายนอกของพระสังกจายและคำสุดท้ายคือคำว่าพุทธะที่แปลว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตพุทธะหรือจิตพระเจ้าอันเป็นสภาวะปลายทางที่จิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลจะต้องไปเป็นซึ่งฉันคิดว่าพวกเธอเข้าใจความหมายนี้กันดีอยู่แล้วหากรวมคำเหล่านี้ให้เป็นคำเดียวจะหมายความว่า จิตแห่งพุทธะที่สว่างสวัยในตัวผู้คนอย่างมากมายไม่มีประมาณและนี่คือคำที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกคนจดจำไว้ เพื่อวันหนึ่งเธอและเพื่อนๆของเธอเมื่อมาได้ยินคำนี้ก็จะสามารถระลึกขึ้นได้ว่าพวกเธอมีภารกิจอะไรโดยใช้คำนี้เป็นการบริกรรมอย่างสม่ำเสมอและย้ำให้ทุกคนใช้เป็นคำบริกรรมต่อๆกันจนในที่สุดคำคำนี้ก็เดินทางมาถึงเธอโดยวัตถุประสงค์หลักของการบริกรรมในเวลานั้น คือเพื่อย้ำให้ทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งโลกจะเข้าสู่ยุคที่มีสภาวะดังเช่นคำคำนี้ซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์ทุกคนบนโลกจะพบแสงสว่างพบพุทธะในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงคนยากจนคนร่ำรวยทุกคนจะมีจิตท,ที่เป็นพุทธะเหมือนกันหมด มันคือยุคที่เกิดในช่วงชีวิตของเธอหรือที่เรียกว่ายุคซีวิไลย,ยุคทองยุคยูโทเปียหรือยุคภาษีอานตามแต่ละพื้นที่ที่จะเรียกกันซึ่งทั้งหมดล้วนหมายถึงช่วงเวลาเดียวกันท่านโพเชครับท่านบอกได้ไหมครับว่า ผมและเพื่อนของผมจะต้องใช้วิธีไหนที่จะทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้ผมถามแทรกเพราะเริ่มคิดว่ามันต้องยากได้สิ นี่คือวิธีการที่พระพุทธเจ้าตัวเธอและเพื่อนๆของเธอเป็นผู้กำหนดขึ้นมาร่วมกันในวันนั้นสิ่งแรกที่กำหนดไว้คือพวกเธอต้องตามหากันให้เจอก่อนซึ่งช่วงเวลาหลังจากที่ประชุมกันเสร็จมันเปรียบเสมือนเป็นการปล่อยกองเรือออกไปสู่แม่น้ำและมหาสมุทรซึ่งแน่นอนช่วงเวลากว่า2,500ปีก่อนนั้นพระพุทธเจ้ามีความประสงค์ที่จะ เผยแผล่หลักการเป็นพุทธะที่อยู่ภายในให้กว้างขวางที่สุดดังนั้นดว่งจิตของเธอและเพื่อนๆของเธอบางคนจะต้องเดินทางไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลบางแห่งไกลถึงตะวันออกกลางและทวีปยุโรปแต่เมื่อพวกเขาผ่านการตายแล้วเกิดมาหลายสิบภพชาติ ซึ่งบางดวงจิตอาจจะไปประจำอยู่กับชนชาติที่แตกต่างตราบถึงปัจจุบันเมื่อมองจากรูปกายภายนอกพวกเขาได้กลายเป็นคนเชื้อชาติต่างๆที่มีความเชื่อขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆไปอย่างเต็มตัวซึ่งเมื่อเขาตายไปและกลับมาเกิดใหม่ ขาก็ได้นำแนวคิดที่เป็นองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดภายใต้ภาษาของชนชาติใหม่ผลลัพธ์ที่ได้จึงปรากฏเป็นศาสนาท้องถิ่นต่างๆเกิดขึ้นมากมายท่านโพเชขยายความดังนั้นการที่พวกเธอจะหากันให้เจอในช่วงต้นอาจจะยากสักหน่อย เพราะทุกคนต่างกระจัดกระจายไปทั่วโลกเธอจะต้องมองข้ามเรื่องของภาษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมและความเชื่อไปให้ได้โดยเธอจะต้องเป็นคนเริ่มต้นประกาศตามหาซึ่งวิธีประกาศนั้นเธอจะต้องบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เผยแผ่ไปสู่สาธารณะให้กว้างไกลที่สุดซึ่งรูปแบบของการบอกเล่านั้น เธอจะต้องทำออกมาในรูปอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดการรับรู้ให้มากที่สุดอาจจะเป็นแนววรรณกรรมนวนิยายบทกวีบทภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามที่จะสามารถเข้าถึงผู้คนให้มากที่สุดและเมื่อมันไปถึงหูของเพื่อนของเธอเขาจะรู้เองว่านี่คือจดหมายที่เรียกเขากลับไปทำภารกิจร่วมกัน ประการที่2เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจระดับจักรวาลในระหว่างที่พวกเธอรอที่จะมาเกิดในภพชาตินี้พร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์การเกิดเป็นบุคคลสำคัญบุคคลที่มีทักษะด้านต่างๆเป็นบุคคลที่สร้างปรากฏการพิเศษให้เกิดขึ้นบนโลกเขาเหล่านั้นจะได้รับการยกย่องว่าเป็นศาสดาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเป็นบิดาในศาสตร์นั้นๆดังนั้นภพชาติปัจจุบันของพวกเธอจึงอุดมไปด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์และเมื่อทุกคนได้เห็นจดหมายเชิญจากเรื่องราวที่เธอบอกเล่าออกไปพวกเขาจะเดินทางมาพบเธอเขาจะรู้และนำทักษะเหล่านี้มาประสานกับเธอจนทำให้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่จะสามารถสร้างสารรค์โลกให้เข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้อย่างแน่นอนรวมถึงพระสังกัใจ,จด้วยใช่ไหมครับผมถาม ใช่พระสังกจจารู้และเห็นภาพนี้เป็นอย่างดีเขาจึงนำคำว่าอมิตรพระพุทธมาใช้เป็นการบริกรรมเพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนบนโลกรับรู้ถึงการมาปรากฏตัวของคนจำนวน1,250คน หรือรอที่จะได้เจอกับมหาโพธิสัตว์พันมือที่จะเกิดในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ซึ่งเขาคือหนึ่งในมหาโพธิสัตว์เหล่านั้นแสดงว่าพระสังกัจจยจะกลับมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้และจะได้เจอกับผมใช่ไหมครับผมถามใช่แล้วแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นใครครับผมถามต่อ เมื่อถึงเวลานั้นเธอจะรู้ได้เองมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อนที่รอการกลับมาเจอกันอีกครั้งที่จริงเขาไม่ใช่แค่รอที่จะกลับชาติมาเกิดในภพชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเขาได้ไปเกิดก่อนหน้านั้นอีกหลายสิบชาติหนึ่งในภพชาติที่เขาตั้งใจมาเกิดคือราว900ปีที่ได้เดินทางมาหนึ่งครั้ง และราว1,100ปีอีกหนึ่งครั้งนับจากที่พระกัจจายนาเสียชีวิตโดยเขาได้มาเกิดเป็นหลวงจีนและเจอบันทึกการเดินทางของพระกัจจายนะโดยบังเอิญ ซึ่งเขาเกิดความรู้สึกหลงไหลเรื่องราวในบันทึกฉบับนั้นจนต้องอ่านมันอย่างละเอียดในที่สุดเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางไปตามเส้นทางในบันทึกเพื่อย้อนกลับมาสํารวจดินแดนต้นกำเนิดของตนเองซึ่งเวลานั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบันทึกที่เขาในอดีตและพระสังกายนะเขียนเอาไว้ให้กับตนเอง เธอรู้จักเขาดีในชื่อว่าหลวงจีนเฮียนจังผมไม่รู้จักเลยครับใครคือหลวงจีนเฮียนจังผมถาม